สวัสดีครับเป้ปับปับ เสีย เสียนี่ เออเออโอ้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 แล้วท่านี่นี่แตก สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมร็อกจาก KonMunRock หรือเรียกผมว่าอาจารย์กบเหลืองมาเล่น Roblox Dueling Grounds ครั้งแรกนะไปลุยกันหน่อยเส เอ้ย พร้อมบวกพร้อมตีเดี๋ยวเราไปเล่นหมดแรงกันด้วย อ่าโอ้โหตีกันยับตีกันมันจัดอืมคนนี้ก็มัน โอ้โหตายแล้วโอ้โหตีกันสนั่น มา รอเปิดรอเปิด มาครับ มามีคิงสองเก้าสองเก้าสี่เก้ามาแล้ว Come on man let's go yeah เฮ้ยอย่าออกเดี๋ยวอย่าออกอ่า เฮ้ย let's go round one fight ปราบปราบปรานี่นี่เอาเอาปราบมาเปเป เฮ้ย สัตว์พี่น้องนี่ critical ฮ่าฮ่า come on มาดิครับเอ้ย เจออาจารย์เหลืองนี่อาจารย์เหลืองโอ้ยนี่อาจารย์เหลืองแพรรี่โอ้ย โอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอ้ย ปอบเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันเอาจริงแล้วเออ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  ตายเอ้ย เฮ้ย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  เอ้ยแพรรี่มาเออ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 มา เฮ้ยปรับปรับปรับเออ let's go นี่นี่ฮะ yes ตาย อุ้ยมันฟื้นได้ let's go ปรานี่โอ้โอ้เออ ultimate ฮะ ลุกขึ้นมาไอ้น้องมาเจอกับพี่ไป ปราปราปรา เฮ้ยเอ้ยโอ้ยถอยถอย เอ้ยเอ้ย เสร็จพี่ ตาย โอ้ยโอ้ย no โอ้ยเอ้ย โอ้ย เดือดจะจัด เอออาจารย์เหลืองไม่ยอมแพ้หรอก อาจารย์เหลืองเออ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  เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยเออ เออเป็นไงล่ะครับนี่เออ victory yes let's go ฮ่าฮ่า อ่าเป็นไง warm up warm up นัดหนึ่งนัดหนึ่ง เราจัดอันดับกันเลยป้า จัดอันดับกันเลยนี่ เอาอย่า let's go นี่อาจารย์เหลืองหนึ่ง win สู้กับคนสี่ร้อย win ไอ้สี่สิบแปด win เจอรี่เจอรี่ สวัสดีครับไป ปับปับ เสีย เสียนี่ เอออ่า อ่ายังไงยังไงยังไง อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเอ้ยโอ้ยเอาเรื่องเอ้ย เฮ้ยพระเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเดือดเลย เฮ้ยเอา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 แล้วท่านี่ นี่แตก เอ้ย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  ฮึบ โอ้ย เออ เออ เฮ้ยเออแตกสิครับเออ ต่อเลยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยถอย ปอบปอบปอบ ปอบเอ้ยตาย ไปกันเลยใจดอง อาจารย์เหลือง power เฮ้ย เลย ปอบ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 ปรา ปรปรปร ปร เออไม่เออเออ เฮ้ยเฮ้ยถอยถอย เอ้ยเอ้ย โอ้ย คนละแต้มแล้ว คนละแต้มแล้วเหรอฮะคนละแต้มแล้วเหรอมามามา มา เออ แต่ละจ้า ฮึบถอยเออเออเออ แตกนี่ฮ่าฮ่า เจอกับพี่เจอกับพี่ เออรู้จักอาจารย์ร็อกอาจารย์เหลืองน้อยไปแล้วมาเออ เออเออ เออ เลือดพุงละศาสตร์โอ้ยอย่าอย่า อัพอัพ เอ้ย เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้ย แล้วไปสปีไอ้น้องโอ้ย โอ้ใช้จังหวะเดียวกับเรา เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ฮ่านี่ โอ้ยสองสองครับสองสองครับ ดูเดือดจะจัด round five let's go ปรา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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยสูสีนะครับ ได้แค่นี้เหรอจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยมันเหลือกี่เดียวมันเหลือกี่เดียวเฮ้ย โอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้โหมันเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ฮ่า ฮ่า เออ ฮ่า โอ้โหมันไวเฮ้ย ฮ่า อ้าว เสร็จพี่ yeah let's go let's go เป็นไงนี่เขาเรียกว่าจัดอันดับตาแรกชนะ เนี่ยยัง win win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ เออมันจัดมันจัด อีกสักหนึ่งตาไหม วันนี้ Come on สอง win สู้กับศูนย์ win จังบอด อุ้ยอุ้ยอุลตร้าแมนปะเนี่ยหน้าตา คิดว่าพี่จะเอามือให้เหรอจ้าอ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ยเอ้ย ตายซะ เอ้ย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  โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วเราเนี่ยฮะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยนี่เออเสียบเออ เอ้ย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 แตก วุบ เอ้ยถอยก่อนนี่สวนเออเฮ้อเฮ้อตาย เออหนึ่งแต้มครับฝั่งเราหนึ่งแต้มครับ เฮ้ย อย่าง เอ้ย ปับปับปับ แตกสิจ้า อ้าว rage quit ออกเลย โอ้ อะไรเนี่ย ไหนไปเจอกับคนต่อไปดิเจอใคร อ้าว เน็ตหลุด ผมไม่อยากให้เราสู้ ผมไม่ยอมรับความเก่งกาจของอาจารย์เหลือง นะครับเอางี้ละกันเอางี้ละกันถ้าใคร อยากดูอาจารย์เหลืองไต่แรงสุดมันกันต่ออย่าลืมพิมพ์มาว่าจะเอาอีกจะเอาต่อแล้วเดี๋ยวอาจารย์เหลืองจัดให้แน่นอนไว้เจอกันนะครับในเกมหน้า เจอกันนะจ๊ะ